เค็มโอ้ยมันถูกของ มันถูก <laughs> กล้วยทอด ที่ได้มีหมู่มีเพื่อนหลายๆ เพิ่มเพื่อนกันไป ห้องแม่สุทินีแล้วง่วงนอนง่วงนอน <laughs> แม่สุทินีเสียงหวานจ้า มีต้นไม้ใหญ่ อยู่ รอบๆเลยพูดง่ายๆ ก็ทำให้อากาศเย็นคุณพี่อลิสาจ้ะเนาะ เมื่อเมื่อกี้นี่สวัสดีพี่รัศมีจ้ะ สวัส สวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดี สวัสดีกันทุกวันทักทายกันทุกวันจ้า สวัสดีบอกรักทักทายกันทุกวัน อร่อยอร่อยนะจ้าอร่อยอร่อยจ้าทุกคน สวัสดีมีความสุขสวัสดีมีโชคมีชัย เล่นน้ำฝน <laughs> แม่สุทินีก็ยังไปทักอยู่ว่าเด็กน้อยเดี๋ยวเป็นหวัดนะเนาะ น่ารักน่ารักค่ะ มาก็บอกส่งกำลังใจจ้าแม่สุทินีก็ รับรับกำลังใจนะจ้ารับรับกำลังใจ ใส่ไข่เด้อพี่จินเนาะ สวัสดีทักทายกันจ้า ชื่อสาลี เดี๋ยวทำว่ายาก ลงคลิปเยอะๆลงคลิปเยอะๆจ้ะ เรียวชอบคนขยัน จ้าคุณมริวันขนมตาลจ้า คุณมริวันขนมเทียนจ้าเนาะ มีแต่ขนมอร่อย รักทักทายยามบ่ายจ้า สวัสดีพี่น้องของเราทุกคนแม่อลิสาเหล่า ดีแม่สุทินี สวัสดีลูกหน่อยนะจ้าสวัสดีลูกหน่อยจ้า รักรักกอดกอดลูกหน่อยจ้า คุณจอมยุทธบอกว่ามาช้านะจ้าไม่เป็นไรจ้ะพี่จอมยุทธ ไม่เป็นไร ทำคลิปอะไรก็น่ารักจ้ะ เสียงหวาน มากินกันจ้าคุณฮาริ เอ่อสม่ำเสมอขยันอดทนนะพี่น้องทุกท่านเนาะ พี่คำพรก็ บอกว่าขยันอดทนเนาะ สวัสดีจ้าพี่ละมุดสวัสดีคุณจินคุณจินสวัสดี คุณอลิสาจ้า ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีบอกรักทักทายนะจ้าสวัสดีบอกรักทักทายจ้า ขอบคุณแม่คำไม้ขอบคุณคุณศรีนวลขอบคุณ คุณสามานะจ้าขอบคุณ เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปเนาะ จับมือกันพี่น้อง ถ้าเรายังบ่ปิด ทานอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็คุยกันไปคุยเพลินนะจ๊ะคุยเพลิน ดูแล้วเล่นเกมไม่ได้ เป็นกำลังใจเพิ่มพลังบวกจ้าแม่สุนีรัตน์ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่สุนีรัตน์ แม่คำไม้สวัสดีคุณพิมพ์พการจ้าสวัสดีแม่คำไม้สวัสดีคุณพิมพ์ พการ เสียงก็มาจ้ะ กินหอมเสียง สวัสดีคุณสุทินีจ้าสวัสดีจ้ายายนึกว่าแต่คุณสุทินีผ่านแล้วยังจ้ายังยังไม่ผ่านนะจ้ะ รับรับกำลังใจจ้ายินดีค่ะยินดีต้อนรับยินดีรับกำลังใจนะจ้า ยินดีปีดา ขอบคุณทุกคนจ้าขอบคุณทุกคน แวะมาส่งกำลังใจกาแฟยามบ่ายจ้า บอกรักทักทายทุกคนนะจ้า สวัสดีมีความสุขจ้าสวัสดีมีความสุข คุณ ขอบคุณพลังบวกบวกจ้าขอบคุณพลังบวกบวกนะจ้า ใจบวกใจ จ้า พี่เปียกขายของหมดไหมเจรมุดถามเนาะ คุยกัน ส่งกำลังใจจ้า หัวหอมแก้หวัดจ้ะ อ่าพี่ป้อมเขาบอกว่าสัญลักษณ์แล้ว เอ่อยำมะม่วงน้ำดอกไม้ใช่จ้ะมะม่วงน้ำดอกไม้กินเปรี้ยวอร่อยมาก ทักทายกัน สวัสดีพี่ป้อมค่ะสวัสดีพี่ป้อมจ้ะ พี่ป้อมมาทานส้มซ่า เนาะ คุณจินก็คุยกับพี่ละมุด สวัสดีกันจ้าสวัสดีท่าน สมหมายจ้าขอบคุณน้องพัทราพร ขอบคุณพี่ละมุดนะจ้าขอบคุณพี่อลิส รักทักทายยามบ่ายจ้า สวัสดีพี่น้องของเราทุกคนแม่อลิสาเรา ช่วยกันจ้ะช่วยกันเนาะ ช่วยกัน อ่าแม่คำไม้ก็สวัสดีคุณละมุดนะจ้า ห้าดวงตาบวกสองจ้าห้าดวงตา บอกรักทักทายทุกคนนะจ้า สวัสดีมีความสุขจ้าสวัสดีมีความสุข เหมือนเปิดงาน <laughs> เปิดงานไลฟ์สดสุทธินีจ้ะร้องเพลงชีวิตชาวเลียวนะคะ สวัสดี นะสวัสดีนะคะ สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีมีความสุขนะคะ ว่าคอมเมนต์ไหนที่เรายังไม่ได้ตอบเนาะ ยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้กดหัวใจกดไลค์ แม่คำไม้ก็สวัสดีคุณละมุดนะจ้า ห้าดวงตาบวกสองจ้าห้าดวงตา นะจ้า ชาไข่มุกไทยจ้าชาไข่มุกไทย พี่เปียกวันนี้ขายของ น้ำไหลน้ำก็เต็มคลองเลยนะจ๊ะ น้ำก็เต็มคลองเลยจ้า อร่อยอร่อยนะจ้าอร่อยอร่อยจ้าทุกคน สวัสดีมีความสุขสวัสดีมีโชคมีชัย นะคะ คุณมริวันก็ขนมชั้นจ้าขนมชั้นเนาะ ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอนะจ้าขนมชั้น ค่ะ คุณทอง ทองปน ลื่นบรรยากาศเย็นสบายสบายเนาะ นี่จ้ะบรรยากาศริมคลองนะคะบรรยากาศริมคลองจ้า น้ำไหล เย็นเนาะ พูดคุยทักทายกันแบบนี้จ้ะ ต้องทานอ้วนแล้ว สวัสดีนะคะน้ำองุ่นปั่นน้องพัดจ้ะน้ำดีที่ได้เห็นกันเนี่ยโชคดีมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ได้เห็นกันเนาะ หั่นหอมแดงใส่หัวหนึ่งเนาะ เพื่อว่ากินหอมแดงมันจะได้สดชื่น ร่มรื่นใช่จ้ะร่มรื่น ฮ้อนฮ้อนซุปเปอร์สองกิโลเครื่องในกิโลหนึ่ง ลูกชิ้น น้อยอีกร้อยเต็มหม้ออง ปูไส้หมูเนาะ ตามสบายนะคะพี่จีนตามสบายนะคะ อยู่ที่นี่ก็จะค่อยๆอยู่ให้มันค่อยๆไป ใจให้นะคะ สวัสดีทุกคนจ้ะ ออกอากาศพูดคุยทักทายอยู่ตรงนี้นะคะ คุณแม่คำใหม่ก็ยิ้มแป้นยิ้มแป้น ที่นี่ก็มาออกอากาศอยู่ตรงนี้จ้ะ บ้านสวนริมคลองจ้ะ บ้านสวน เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วจ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆของเรา